ก็สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาต่อธรรมะ นะครับ จริงๆเนี่ยธรรมะเนี่ยถ้าหากว่าท่านเข้าใจในการสลายตัวตนหรือ ในการที่จะ ในการหมดตัวตนที่แท้จริงนะครับท่านท่านเห็นตัวตนที่แท้จริงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ท่านจะต้องเข้าใจคำว่าเข้าใจความหมายคำว่าไม่ต้องไปคอยทำจิตแบบไหนอย่างไรอีก คำคำนี้นะครับมันเป็นการปฏิบัติแบบไร้ตัวตนคือเป็นเป็นครั้งสุดไอเป็นการปฏิบัติแบบท้ายสุดที่แบบว่าที่จะทำให้ลักษณะตัวตนของเรานั้นหมดไปอย่าง สมบูรณ์นะครับเพราะว่าไอ้ตัวคอยทำจิตเนี่ย ตัวที่มันมาคอยประคองคอยทำจิตคอยอะไรมันก็คือตัวตนนะครับถึงแม้ว่า มันจะคอยเช็คคอยบังคับเนี่ยคอยบังคับไม่ให้มันคิดมันไม่ให้มันปรุงแต่ง มันไม่ให้มันหลงไปในความคิดอะไรเนี่ยแต่มันก็คือตัวตนของเรา มันก็คือนี่แหละ ไอ้ตัวตนนี่แหละ ทีนี้ ถ้าหากว่า คือบางบางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าเนี่ยฉันรู้อยู่ รู้อยู่แต่ฉันไม่คิดไม่ปรุงแต่งฉันไม่หลงไป อย่างเงี้ยแต่ไอ้ตรงนี้มันจะมีสองลักษณะหนึ่งนะครับลักษณะหนึ่งก็คือ รู้อยู่แช่อยู่ในรู้นะเฝ้าอยู่ทรงอยู่ค้างอยู่ในรู้แต่ไม่คิดเนี่ย มันอันนั้นมันปักหลักนะครับมันคือเป็นตัวตนปักหลักเพียงแค่มันไม่คิดมันไม่ปรุง เนี่ยพวกนี้พวกนี้เขาจะหลงพวกนี้จะหลงทางนะครับจะ ทีนี้พอจิตสุดท้ายล่ะ ยุง จิตสุดท้ายเนี่ย พอถึงจิตสุดท้าย เขาก็จะไป เขาก็จะหาหลักเกาะ ก็จะมาเฝ้าลมหายใจเออมาเฝ้าลมหายใจคือบังคับไม่ให้ตัวเองคิดไม่ให้ปรุงแต่ง กลัวตัวเองจะไม่นิพพาน ทีนี้ พวกนี้เขาจะบอกมันคิดไม่ใช่เราคิดใช่ไหม มันคิดแต่ฉันไม่ได้หลงไปแต่ทีนี้พอจิตสุดท้ายพอจะนิพพานล่ะ อ้าวตกลงจะยังไงทีเนี้ยพอพอจะนิพพานพอจิตสุดท้ายอ่ะ เฝ้าดูอยู่เนี่ย นิพพานแล้วทีเนี้ยอ้าวมันนิพพานหรือ เนี่ยเนี่ยมันคิดเนี่ยไม่ใช่เราคิดมันนิพพานไม่ใช่เรานิพพานสิถ้าอย่างนั้น เนี่ยเราก็ยังอยู่ มัน เราจะมาบอกว่าเราไม่ได้หลงไป แต่เราตั้งอยู่นะมันตั้งอยู่มันคือจิตนะครับมันคือตัวตนมันตั้งอยู่ตั้งอยู่ในรู้เนี่ย รู้อยู่รู้เฉยรู้นิ่งๆเนี่ยรู้ไม่คิดรู้ไม่ปรุงเนี่ย มันคือเฝ้าอยู่แล้วเฝ้าอยู่มันเกิดแล้วครับตอนนี้ขันมันได้เกิดแล้วมันครบแล้ว ขันมันครบขันสัญญาเนี่ยจำได้ไหมรู้ เออรู้แจ้งรู้ชัดเนี่ยขันวิญญาณอะไรมันอยู่มัน มันครบนะครับมันเกิดแล้ว แล้วทีนี้ มันนิพพานหรือแล้วเราล่ะเราก็ยังอยู่นะครับ เนี่ย เอาง่ายๆเอาอย่างเงี้ยเนี่ยอธิบายง่ายๆเลยเนี่ย ตกลง มันสินิพพานเราก็ยังอยู่เราไม่ได้นิพพานนะ เนี่ยนิพพานไอ้ตัวตนของเราเนี่ยจะต้องหมดไปตัวตนเนี่ยตัว ตัวที่คอยทำจิตนี่แหละคือมันสุดท้ายมันเป็นตัวหลง หลงรู้หลงยึดในรู้หลงแช่ในรู้นี่ เป็น พระพุทธเจ้าก็บอกว่าลมหายใจนะคือกายในกายอันหนึ่ง ของเธอพระพุทธเจ้าบอก นะครับ มัน <coughs> กายในกาย แล้วมันจะไปไหนทีเนี้ยมันไม่นิพพานนะ มันก็จะหาที่ยึดความเคยชินจากการ อุปทานมันยังอยู่ลักษณะของอุปทานก็ยังอยู่มันไม่ได้สลายไป นะครับมันไม่ได้ไปไหนมันก็ยังเป็นตัวตนเหมือนเดิมเนี่ยจิตสุดท้ายเนี่ยเอาง่ายง่ายๆเนี่ยมันนิพพานแต่เราไม่นิพพานเนี่ยพอมันคิดก็ว่ามันคิดเราไม่ได้คิดอะไรอย่างนี้เนี่ยมันหลงนะครับ ซึ่ง การรู้เนี่ย <coughs> มันเป็นรู้เดิมธรรมชาติของมันนะมันมันจะไม่มีตัวเราซ้อนเข้าไป ให้ค่าให้ความหมายแล้วก็ไปคอยให้ความเห็นว่าเรา ไม่คิดเราไม่ปรุงเราอันนี้เราคิดน้อยคิดมากอะไร มันไม่จำเป็นนะเพราะว่า ทุกอย่างมันอนิจจังอยู่แล้วอนิจจังของมันเองอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าทุกข์ มัน กี่ร้อยครั้งพันครั้งแล้วตั้งแต่เราเกิดมาแล้วมันไปไหนล่ะมันก็ดับเองมันเราไม่ได้ไปดับมันนะ มันดับเองแต่ที่ไอ้ ที่เราหลงไปบังคับมันไปบอกว่า ไอ้ มีบางท่านบอกว่า คือให้ความคิดมันหมดไป แล้วก็จบอย่างนั้นมันไม่ใช่นะ ไอ้ความคิดหมดไปเนี่ยเขาอารูปฌานเนี่ยเขาดับไปเขาก็ไม่มีความคิดนะ เวลาเรานอนหลับเราก็ไม่ได้คิดนะ มันอรหันต์ไหมมันมันไม่ได้เกี่ยวนะครับความคิดนะ คือ คิดน้อยคิดมากนะแต่ถ้าหลงปรุงแต่งหลงอะไรน่ะก็จริงแต่ถ้าจะเอาความคิดว่า ไอ้ พอหมดความคิดแล้วก็คือจบเลยอย่างนั้นมันไม่ใช่นะเราหลับเราก็ไม่ได้คิดเนี่ยบางทีก็ไม่ฝันอะไรเงี้ยแล้วก็ ไอ้ อรูปฌานน่ะเขาก็ดับไปเขาไม่ได้คิด นะ แล้วมันก็ยังไม่นิพพานเพราะมันไม่เข้าใจ ในหลักของ ธรรมชาติของ ความไม่มีตัวตนของเรามันยังไม่เข้าใจต่อให้ไม่คิดมันก็ยังหลงอยู่ยังมีอวิชชากั้นอยู่นะครับ เนี่ย ในหลักของพระพุทธเจ้าในการปฏิบัติคือการสลายตัวตนสลายอุปทานการ เนี่ยวิธีที่จะออกจากอุปทาน ก็คือนั่นแหละ ไม่ต้องไปคอยทำเมื่อเมื่อเราแจ้งในธรรมแล้วมีบางท่านบอกว่า ต้องเข้าไปเห็นก่อนไหมคือมันก็จะมีอีกสองลักษณะก็คือผู้ที่ เหมือนกับ คนส่วนมากนะเอาลัทธิอื่นเลยลัทธิอื่นผู้ผู้ที่หลงปฏิบัติอยู่ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เนี่ยเขาก็จะมีความเห็นของเขา ทีนี้ ถ้าเขาไม่เชื่อ เขาก็จะต้องมาลองดูก่อนตามที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ไอ้ขันธ์ทั้งหลายมันอนิจจังนะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของมันเองถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็ต้องไปดูก่อนท่านก็ไปสังเกตอ๋อเห็นแล้วก็มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เนี่ยเป็นธรรมชาติของมันเอง เราไม่สามารถที่จะไปดับมันได้เออมันเกิดดับของมันอยู่เองแล้วเนี่ย เราเข้าใจแล้วเราก็วางวิธีที่จะสลายตัวตนก็คือ เนี่ยไอตัวสุดท้ายเลยเนี่ย ก็ต้อง มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ช่างมันเนี่ย ก็ไม่ต้องไปคอยทำจิตนี่เนี่ยไอ้คือสุดท้ายเลยคือวิธีปฏิบัตินะครับเป็นการปฏิบัตินะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ทำอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับอันนี้คือ การปฏิบัติปฏิบัติแบบไร้ตัวตนแบบไม่มีผู้เข้าไปปฏิบัตินั่นก็คือ พอมันจะไปแช่อยู่ในรู้เนี่ยพอมันเห็นพอมันจะไป เห็นว่าเราคิดมากโอ้ถอยกลับมาแล้วจะมาตั้งอยู่ในรู้เนี่ยจะมาแค่ทรงค้างไว้มันค้างไว้เนี่ย มันก็จะเป็น เอ่อเป็นตัวตนเนี่ยมันเป็นสุดท้าย มันก็ยังเป็นอุปทาน มันคือถ้าหากว่า บอกว่าจบจิตนะ แต่ยังมาคอยเฝ้าจิต มันแค่นั้นหรือ อ่ะทุกคนก็ต้องเฝ้าใครก็เฝ้าได้นะครับคนที่เราปฏิบัติเขาที่ที่เขาปฏิบัติกันเนี่ย ไม่ต้องไปปฏิบัติมากแค่บอกให้เฝ้าดูจิตเนี่ย ใครก็เฝ้าได้ แล้วดูอยู่อย่างนั้นน่ะ เออคิดมากคิดน้อยแรกๆมันก็ต้องแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันไอตัวเนี้ยตัวที่คอยเฝ้าเนี่ยคือตัวตนของเรามันจะต้องหมดไปนะครับมันถึงจะไม่เป็นภาระ มันถึงจะจบ โดยสมบูรณ์นะครับไอตัวเนี้ยมันเป็นสุดท้าย แต่ส่วนมากแล้วถ้าผู้ที่ยังหลงปฏิบัติอยู่ก็จะยังไม่สามารถที่จะเห็นไอตัวนี้ว่าเป็น อุปสรรคตัวสุดท้ายแต่จะคิดว่าต้องคอย คอยทำคอยประคองคอยไม่ให้มันคิด คอยมันไม่ให้มันหลงไปส่วนมากเขาจะ อ่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่า คือมันยังหนาอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะอุปทานมันยังหนาอยู่มันยัง ไปให้ค่าในส่วนตรงนี้ส่วนตัวตนที่ คอยทำเนี่ยไอตัวคอยทำเนี่ย มัน <coughs> มันพูด พูดยากนะครับ ถ้าถ้าบอกว่าไม่ต้องไปคอยทำจิตถ้าคนที่เขายังหนาอยู่เขาบอกไม่ทำแล้วจะได้อะไรเออขนาดทำอยู่งี้มาเป็นปียังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยอันนี้ผมก็เคย ผมก็เคย อ่าไอ้หลวง ไอ้ ครูบาอาจารย์ผมท่านบอกว่าไม่ต้องไปคอยทำจิตแบบไหนอย่างไรอีกลูก มันมีเอะอะขึ้นมานะ ทำมาตั้งไม่รู้กี่ปีไม่เห็นได้อะไรแล้วไม่ให้ทำเนี่ยมันจะได้อะไรนะอันนี้คือตีความหมายผิด ตีความหมายผิดว่า ให้อยู่ไปแบบโลกโลกเหมือนเดิมอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ แต่คอยทำจิตเนี่ยคือไอ้ตัวเข้าไปคอยทำน่ะ คอยรู้เนี่ยตัวที่เข้าไปสอดรู้สอดเห็นเนี่ยตัวเข้าไปคอยทำว่า คอยเช็คคอยอะไรเนี่ยมันคือตัวตนนะครับมันคือตัวตนให้เลิกตัวนั้นให้ ทันไอ้ตัวไอ้ลักษณะนั้นถ้ามันคอยทำถ้ามันจะแช่อยู่นี่ก็ สลายไปปล่อย โล่งๆไปเนี่ยทีนี้ ไอ้ ที่บอกว่าโปร่งว่าโล่งที่ตื่นโล่งตื่นโพ่งอะไรเนี่ย ถ้าหากว่ามีเราไปคอยตื่นมันจะ มันการเป็นการบังคับนะ เนี่ยบางคนปฏิบัติก็เออพย หลงไปแบบ หาสภาวะที่มันตื่นที่มันโพ่งแล้วก็เอาตัวตนไปคอยโพ่งคอยอะไรอยู่อย่างนั้นมันผิดนะครับแบบนั้นมัน มันไม่ใช่โล่งแบบไม่ใช่โพร่งของมันเองโดยที่ไม่มีเราไปคอยทำ ถ้าหาว่าพอไอ้ลักษณะตัวคอยทำนี่หมดไปมันจะเป็นตื่น พร้อมตื่นที่แบบว่าโล่งไอ้ของมันเองโดยที่ไม่มีเราไปไปส่วนนี้มันจะเป็นอะไรที่ อธิบายได้ยากแต่ถ้าไปเห็นปุ๊บก็ไปแช่มันก็จะ เป็นตัวตนอีกเนี่ยแต่ถ้า มันจะมันจะค่อยๆหมดไปนะไอ้ตัวที่แบบว่าตื่นโดยที่ไม่มีเราเป็นผู้ตื่นเนี่ยที่ตื่นโล่งตื่นโพล่งที่ไม่มีเราแฝง ไป ไปเช็คไปสังเกต เนี่ยมันจะเป็นอยู่กับปัจจุบันโดยธรรมชาติของมันเองทั้งหมดมันจะ เป็นอะไรที่แบบว่า ยังไงอ่ะมันเป็นปัจจตังอ่ะอย่างนี้ดีกว่า ถ้า เดี๋ยวคือถ้าท่านไอตัวลักษณะคอยทำเนี่ยคอยเช็คเนี่ยมันหมดไปเนี่ยท่านจะรู้เองนะครับมันไม่ใช่ว่า อธิบายกันตรงนี้มันอธิบายยากนะครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจในคือตอนที่ผมบวชอยู่ <coughs> ตอนที่ผมบวชอยู่ปีปีห้าสี่นะครับอันนี้เป็น เล่าประสบการณ์นะครับออกจากออกนอกทางนิดนึงนะครับคือ ไอ อยู่ในวัดนะครับมันจะมีพวกกิ้งก่าพวกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ไอตัวตัวอะไรนะ เขาเรียกไอตัวแย้นะครับแย้อยู่ในวัด มันเป็นอ่าป่าเนาะ ผมก็ เดินกับกุฏิอะไรผมไปเห็นผมก็ไปเล่นกับมันไปเล่นกับพวกไอ้กิ้งก่า แล้วก็แย้ก็ไปจับไปไม่ได้ไปตะครุบมันนะแค่มันมันอยู่มันไม่หนีอ่ะผมก็เลยไปลูบหลังลูบหัวลูบคางแล้วก็จับขึ้นมาเล่นบนมือก็ ปล่อยมันไปแล้วก็ไอ้ ไอ้กิ้งก่านะครับมันจับไอ้ต้นไม้เห็นมันตัวสวยดีก็เอามือไปลูบหลังมัน มันก็ให้จับ นะครับแต่พอเรามีเจตนาปุ๊บมันไม่ให้จับ เนี่ยพอพอพอเจตนาปุ๊บมันไม่ให้จับเหมือนมันสัมผัสได้นะพวกสัตว์อ่ะกิ้งก่าไอ้แย้อะไรเนี่ยแต่พอเราเจตนาปุ๊บมันจะวิ่งหนี ทีนี้ มันมีเอ่อ หลายท่านมาเห็นทีเนี้ยพระที่เอ่ออยู่ด้วยกัน ตอนแรกผมก็คิดว่า มันเป็นไอ้ธรรมชาติของมันมันอยู่กับพระมันก็เลยคุ้นหรือเปล่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมไม่คิดว่าอะไรนะทีนี้พอไอ้พระท่านอื่นไปจับมันก็ไม่ให้จับ เออจะไปจับไอ้ จับไม่ได้นะสัก คนเลยอ่ามีอยู่สองสามท่านไปลองทำทำไมทำไม่ได้ ทีนี้ มีเอ่อพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับก็เป็นลูกศิษย์ อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละครับท่านมาเห็นผมเล่นอยู่ ท่านก็มาลองท่านไม่ได้ท่านก็เลย พูดแบบว่า เหมือนกับไม่แปลกหรอกไม่อะไรคือแบบ ไม่ พูดเป็นภาษาอีสานนะอ่าบ้องงึดเออบ้องงึดดอกวันท่านพูดอย่างนี้คือคือไม่ เหมือนกับ แบบธรรมดาธรรมดาเนี้ยถ้าจับนกได้นะถ้าเล่นกับนกได้ถึงจะงึดเออตั้งอีงึดอ่าท่านพูดอย่างนี้นะครับผมก็เลย วันหลัง ตอนไอ้ตื่นเช้ามาผมเอ่อไป ลงลานธรรมเสร็จแล้วก็ มาฉันข้าวที่กุฏิ ทีนี้ ผมก็เลยกรวดน้ำเทน้ำปรากฏว่ามีนกบินมาจากไหนไม่รู้เป็นนกปกตินกตัวนี้มันจะนกอ่าพวกนี้มันจะบินสูงมากมันจะกินอ่าเกสรดอกไม้เพราะมันเป็นปากมันยาวๆ แล้วมาทิ่มเอ่อเอาหัวทิ่มลงตรงที่ผมเทน้ำเลยแล้วก็ ไม่ขยับผมคิดว่านกมันป่วยหรือเปล่าผมก็เลยจะไปจับมันก็บินขึ้นมา บินขึ้นมาจากต้นมะเขือพวง ก็ไม่สูงประมาณนี้ใกล้ๆกับผมมันไม่หนีนี่หว่า ผมก็เลยเอาเดินเข้าไปดูมันมันให้จับผมก็เลย นึกได้ว่าอาจารย์ท่านนี้ท่านท้าผม ผมก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเสร็จแล้วก็ไปลูบหัวลูบไอ้ นี่สักพักหนึ่งเขาก็บินไป เนี่ย ผมก็เลยเอาไปให้พระอาจารย์ท่านนี้ดู ท่านเห็นหัวเราะโอ้ก็เอา เชื่อแล้วทีนี้บอกทีนี้ท่านก็เลยเรียกผมปู่ เรียกปู่เรียกปู่มาทุกวันนี้ผมไปหาท่านก็ท่านเรียกปู่ปู่ใสปู่ใสท่านก็ยังเรียกอยู่เหมือนเดิม นะครับนี่ครับคือเนี่ยสัตว์มันสัมผัสได้ว่า ไอ้ ธรรมชาติมันเป็นยังไงซึ่งตรงนั้นผมก็ยังไม่รู้นะครับผมก็ยังไม่รู้ว่า ไอ้ คือธรรมชาติเดิมแท้ธรรมชาติของไอ้ที่ไม่มีตัวตนซ้อนนะมันมันเป็นยังไงผมคือตอนนั้นผมก็ยังไม่เข้าใจเนี่ยแต่ครูบาอาจารย์ท่านมาที่ไรท่านแต่ตอนนั้นผมสามารถที่จะ ยัง พูดง่ายยัง อยู่เพิ่งจะรู้รู้ อรูปฌาน ใหม่ๆอะไรประมาณนี้หลังจากที่รู้อรูปฌานแล้วก็ไป สัมผัสตรง สัญญาเวทยิตนิโรธอะไรตรงนั้นนะครับ ก็เพิ่งจะเพิ่งจะใหม่ๆนะครับ ก็ ตอนนั้นยังไม่เข้าใจอะไรตั้งแต่ปีห้าสี่นะครับตอนที่ผมบวชอยู่ นะคือถ้าเราไม่มีเจตนาอันนั้นคือผมเล่าให้ฟังว่ามันไม่ถ้าไม่มีเจตนาเป็นแบบ คือมันเป็น เรียกว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์จริงๆสัตว์แม้แต่สัตว์เขาก็จะสัมผัสได้ นะครับมัน คือไม่มีเจตนาแฝงนะครับเนี่ยนะ <coughs> ทีนี้อ่ะ ไอ้เนี่ยถ้าออกนอกเรื่องมันก็จะ ไปต่อไม่ได้ละทีเนี้ย ก็ อี พี นี้ก็ เอ่อคงจบเพียงเท่านี้แล้วครับก็มันไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดนะครับก็ มันธรรมะจริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าเราเข้าใจอย่างแท้จริงนะครับคือ ถ้าจะไม่เอาอะไรจริงๆนะครับคือมันเอาอะไรไม่ได้ครับทุกอย่าง นะครับที่ เอ่อบอกว่าหลงยึดติดหลงอะไรเนี่ยหลงยึดติดอะไรเนี่ยอุปทานหลงยึดติดก็คือ อะไรนะ มันไม่ใช่แค่ ภายนอก อย่างเดียวมันไม่ใช่ว่า ทรัพย์สมบัติสมบัติพัสถานอะไรอย่างนี้นะครับคำว่า ยึดติดเนี่ยมันยึดติดอยู่ภายในนั่นคืออุปทานในขันธ์ห้าอุปทานในตรงนี้นะครับคือเรา จุดมุ่งหมายก็คือการปฏิบัติก็คือออกจากอุปทานก็คือสลายอุปทานนั่นแหละก็คือไม่ใช่ว่าเอารู้ออกไปรู้อุปทานแล้ว เอา ตัวรู้ออกมาจากอุปทานไม่ใช่คือไอ้รู้ ลักษณะที่เป็นอุปทานมันจะต้องสลายไปลักษณะ รู้ที่รู้แจ้งกับวิญญาณเนี่ยคือเราต้องแยกออกจากกันนะครับวิธีที่ สลายก็คือชั่งหัวมันเรื่อยๆไปอย่างเงี้ยอย่างที่ไอ้ตัวคอยทำน่ะมันคือ ลักษณะของ ตัวคอยเกิดนะครับตัวคอยทำน่ะคือเป็นต้นเหตุของมันเลยนะครับคอยทำจิตนะครับมันเป็น เรียกว่าเป็นด่านสุดท้ายก็ว่าได้นะครับตรงนี้ถ้าไม่มี ลักษณะไอ้ตัวนี้ก็จะอยู่ไปเป็นแบบธรรมชาติเดิมแท้นะครับที่ไม่มีเจตนาซ้อนเข้าไป ในทุก สัมผัสนะครับมันถึงจะ จบจริงนะครับหลุดจริงแบบ ไม่มีผู้ จิตไม่มีผู้ติดผู้หลุดนะครับ มันจะหมดไป โดยสิ้นเชิงจริงๆนะครับพอ อี พี นี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ